โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนสร้างโฆษณานะครับ ในตัว จัดการเพจนะครับ ตัว Facebook ตัวใหม่นะครับ ก็ลักษณะง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาตัว Facebook เราแล้วนะครับ ก็ไปที่เพจก่อนนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ หาตัวนี้ก่อนเลยครับคำว่าโฆษณานะครับ คลิกตรงนี้ก่อนเลยครับ เราจะหาตัวจัดการโฆษณานะครับ บางทีบางคนแต่ละคนมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะ เพราะตอนนี้มันกำลัง Update นะครับ ทยอย Update บางคนก็ยังอัพ ไปแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ นี่เราต้องหาตัวนี้ให้เจอนะครับ ตัวจัดการโฆษณา พอเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างโฆษณาแบบ แยกเป็นชุดโฆษณานะครับ 1 แคมเปญเดียวนะครับ แยกเป็นชุดโฆษณาหลายๆชุดนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ อันนี้เราลบไปก่อน เหมือนผมจะลองทำเหมือนแบบว่าเราไม่เคยสร้างโฆษณามาเลยนะครับ โอเค ถ้าเข้ามาใหม่ๆ ไม่เคยสร้างโฆษณาเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะกดสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอเค ผมกดสร้างตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็เลือกวัตถุประสงค์ของแคมเปญนะครับ ส่วนมากเราก็เลือกเป็นข้อความเนาะ คลิปนี้ผมจะทำแบบธรรมดาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคลิปเต็มอีกรอบหนึ่งรอให้ Facebook มัน Update ให้หมดทุกอย่างก่อนนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเต็มแบบว่าดีๆ แนะนำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับ เพราะหลายคนถามมาเยอะมากครับ ผมก็ อธิบายค่อนข้างที่จะลำบากก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ก่อน โอเคครับจำง่ายๆนะครับ 3 ตัวนะครับ เวลาเราสร้างแคมเปญเข้ามาแล้วเราจำง่ายๆ3ตัว แคมเปญใหม่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ เป็นการกำหนดงบประมาณนะครับจำไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดโฆษณาคือการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ส่วนอันที่3นะครับ บรรทัดที่3 โฆษณานะครับ อันนี้ตัวคือตัวชิ้นงานโฆษณานะครับ หลักๆนะครับ เราต้องจำ3อันเนี้ยให้ได้ก่อนนะครับ เราจะเข้าใจมันนะครับ โอเค กลับไปที่แคมเปญ แคมเปญในที่นี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ที่แรกก็คือ ตัว ตั้งค่างบประมาณนะครับ หลักๆ โอเค สมมุติว่าอันนี้ผมจะโปรโมทแว่นตา ผมก็เขียนแคมเปญนี้แว่นตานะครับ รายละเอียดแคมเปญไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ นี่ แต่ที่เราจะต้อง เปลี่ยนหรือจะต้องแบบว่าดูนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เราต้องเปิดนะครับ การปรับ ให้เหมาะสมกับงบประมาณในแคมเปญนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เราต้องเปิดนะครับ ตัวนี้ช่วยอะไรครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังระหว่างทำไปด้วยนะครับตั้งไว้1,000ก่อน ตัวนี้จะช่วยที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราสร้างหลาย ๆ ชุดโฆษณา สมมุติเรามี 10 ชุดโฆษณา ถ้าชุดโฆษณาไหนได้ผลดีนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้ผลดี งบประมาณก็จะเทไปทางชุดโฆษณานั้นเยอะนะครับ ผมอธิบายบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำไปแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ โอเค หรือจะกดถัดไปก็ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากผมจะกดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปลั่นทีเดียว โอเค ตรงนี้นะครับ ชื่อชุดโฆษณาเดี๋ยวค่อยแก้ไขก็ได้ ลากลงมาข้างล่างนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ใครซื้อกลุ่มเป้าหมายจากผมไปนะครับ ถ้าอยากได้ตัวที่ สามารถวัดผลได้เลยว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับ หรือกดค่าโฆษณานะครับ แนะนำให้ สร้าง โฆษณาแบบแยกชุดโฆษณานะครับ แล้วก็แยกกลุ่มเป้าหมายให้หมดเลยนะครับ อ่ะ เข้ามานี่นะครับ ตรงนี้กลุ่มเป้าหมายถ้าในกรณีที่เรายังไม่บันทึกไว้เลยนะ ก็คือเรามาสร้างใหม่ได้เลย ตรงตำแหน่งเราก็สามารถแก้ไขได้ ตรงอายุเราก็สามารถแก้ไขได้ สมมุติว่า ประเทศผมไม่เลือกแล้วกัน ผมเลือกไทยเหมือนเดิม แต่ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เลือกเฉพาะจังหวัดก็ได้ ตามที่ผมวิเคราะห์ให้เลยนะครับ สมมุติว่าผม 20-40 พอ เพศก็กำหนดได้ครับ สามารถกดแก้ไขตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ แล้วก็การกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ ในที่นี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง นะครับ แก้ไข ตรงนี้นะครับ การขยายกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่ผมบอกก็คือตัวจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงนะครับ ถ้าสมมุติเราติ๊กเลือกไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวเลือกเพิ่มเข้ามานะครับ เราติ๊กไปก่อนนะครับ สมมุติอันนี้เป็นแว่นใช่ไหม ผมก็พิมพ์ไปก่อนเลยครับ keyword แรกนะครับ10อันนี้คือ 10 กลุ่มที่ผมให้ไปนะครับ นี่ 10 กลุ่มแรกก็คือใส่อันนี้นะครับ สมมุติแว่นตานะครับ เรียบร้อย โอเค ผม add ไปแล้วนะครับ เห็นไหม มันจะมีเพิ่มเข้ามาถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงนะครับ ผมให้แว่นตาไปแล้วใช่ไหม ผมก็จำกัดให้แคบลงก็คือ เอาเป็นคนที่สนใจในแว่นตาแล้วเป็นคนที่ เป็นนักช็อปด้วยนะครับ ก็เป็นนักช็อปที่มีส่วนร่วมนะครับ แต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จำกัดให้ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ละสินค้านะครับ ใครได้ไหนไปก็ใช้อันนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่สนใจนะครับ กับ ยังต้องตรงตามเกณฑ์ก็คือเหมือนเราจำกัดเขาไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากกว่า ถ้าแยกชุดโฆษณาผมแนะนำให้ใส่ตัว กลุ่มเป้าหมายแค่ทีละกลุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป Copy เปลี่ยนชุดโฆษณาเอานะครับ ไปสร้างซ้ำเอา ตอนนี้น่าจะยังมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวใช้ตั้งไปก่อนนะครับ ภาษานะครับ อย่าลืมนะครับ แก้เป็นภาษาไทยนะครับ เทคนิคแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการที่แบบว่า ช่วงนี้นะ ช่วงที่ค่าโฆษณาแพงนะครับ ก็จะต้องใช้ประมาณนี้ในการที่แบบไอ้นี่ โอเค พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปเลย ตำแหน่งการจัดวางอะไรตรงนี้อัตโนมัติหมดเลยนะครับ เราเลือกอัตโนมัติหมดเลยนะครับ อย่าไปแก้ไขอะไรมันนะครับ บันทึกกลุ่มเป้าหมายนี้ โอเค ความสนใจนี่นะครับ ชื่อกลุ่มเป้าหมายผมจะใช้ชื่อเดียวกับ ตัวกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ ผมกดบันทึกไป โอเค เราก็ได้ตัว กลุ่มเป้าหมาย 1 กลุ่มแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่า 1 กลุ่มนะครับ กรอบไปก่อนนะครับ นี่ผมก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ เราก็จะได้ชื่อชุดโฆษณาที่เป็นแว่นตาเห็นไหมครับ โอเค หลักง่ายๆนะครับ ที่ผมบอกคืออันแรกเป็นแคมเปญ อันที่2เป็นชุดโฆษณาที่เป็นกำหนดกลุ่มเป้าหมาย นะครับ อันที่3ก็คือตัวชิ้นงานโฆษณา พอเราทำเสร็จเราไปชิ้นงานโฆษณาครับ ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขก็ได้นะครับ หรือจะแก้ไขก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เลือก เดี๋ยวนะ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกอันที่เป็นเพจที่เราใช้นะครับ โอเค พอเลือกต่อเสร็จแล้ว อันนี้ถ้ามี IG มันก็จะเชื่อมต่อ IG อันนี้ไม่ต้องไอ้นี่เนาะ เปิดตรงนี้ไว้ แสดงตัวอย่างไว้นะครับ โอเค เราก็มาสร้างโฆษณา ถ้าสมมุติว่านี่กดตรงนี้มันมีโพสต์ ก็คือถ้าเราอย่างเงี้ย ถ้ากดตรงนี้ก็คือมันจะดึงโพสต์ที่เรามีอยู่แล้วทั้งหมดมานะครับ เราก็สามารถเลือกโพสต์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างโพสต์ก็สร้างโพสต์ใหม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้คือเป็นปัญหาคือถ้าเราโพสต์ไปแล้วนะครับ บางทีมันอาจจะยังไม่มาตรงนี้ต้องรอหน่อยนะครับ ต้องรอระยะเวลาหน่อย บางคนก็รอเป็นวันนะครับ กว่ามันจะมาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็แนะนำให้สร้างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกตรงนี้นะครับ ปล่อยให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยมาเลือก ผมทำเป็นแบบสร้างโฆษณาใหม่แล้วกัน ก็คือมีทั้งรูปวิดีโอหรือภาพสไลด์นะครับ แต่ปัจจุบันก็แนะนำเป็นรูป 1 รูปหรือก็เป็นวิดีโอนะครับ ภาพสไลด์ยังไม่แนะนำนะครับ นี่ครับ ผมก็เพิ่มรูปภาพไป สมมุติว่าเป็นรูปภาพที่ อันนี้ละกัน เคยโปรโมทมาแล้วนะครับ ผมเพิ่มรูปแว่นไป เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างการแสดงหน้าฟีดหน้าอะไร ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ รูปภาพที่ดีที่สุดนะครับ ต้องควรมีขนาด 1,200 คูณ 1,200 หรือ 1 ต่อ 1 นะครับ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะทำให้การแสดงผลมันค่อนข้างที่จะเสถียรและโอเคกว่านะครับ กว่าไซส์อย่างอื่นนะครับ สมมติอันนี้มันเลยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ตำแหน่งการจัดวางก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันนะครับ ปล่อยมันตามมันนะครับ ข้อความหลักในที่นี้ก็คือเป็นเหมือนพวกคอนเทนต์แล้วกัน ผมว่าพิมพ์ไว้ก่อน ให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็คือมันจะอยู่ช่วงบนหัวตรงนี้ นะครับ ตัว ข้อความพาดหัวก็คือจะอยู่ด้านนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์เป็น สั่งซื้อ คลิกนะครับ ประมาณนั้น นี่ครับ สั่งซื้อคลิกนะครับ อธิบายเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องไปใส่มันก็ได้ไม่เป็นไร นี่ครับ ตรงอื่นไม่ต้องไปใส่เลยนะครับ แล้วก็ส่วน มาอีกอันนึงก็คือตัวนี้นะครับ การเริ่มสนทนา นะครับ เราจะเริ่มแบบไหนใช้ที่มีอยู่ก็คืออาจจะสร้างไว้ก่อน แต่ถ้าสร้างใหม่ก็ใช้สร้างใหม่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็กดแก้ไขได้นะครับ เข้าไปแก้ไขตรงนี้ ช้าหน่อยนะครับ เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาลูกค้าทักมามันจะเด้งขึ้นไปก่อนเลย ให้ลูกค้าเป็นเหมือนปุ่มตัวเลือกอะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถเป็นตัว โหมดตอบกลับอัตโนมัติได้นะครับ ตอนนี้ตั้งเสร็จแล้วก็บันทึกไปครับ แต่ ผมไม่ตั้งแล้วกันเนาะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยอย่างนี้นะครับ สมมติผมบันทึกไปก่อนก็ได้ โอเค เลือกใช้อันนี้ไปละ มันก็คือนี่จะขึ้นมาข้อความต้อนรับ ที่เราสร้างไป เสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็จบแค่นี้ครับ หลักๆก็คือครบหมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย แต่มันจะมาตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยเห็นไหม เราสร้าง 3 อันเสร็จครบเรียบร้อยนะครับ ปกติแล้วถ้าเราสร้างในมือถือนะครับ มันก็จะสร้างได้แค่นี้จบทีเดียว แต่หลายคนสงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมให้กลุ่มไป 10 กลุ่มเลย ทำไมใส่แค่กลุ่มเดียวนะครับ ในกลุ่มโฆษณาตรงนี้นะครับ มาดูวิธีนะครับ ที่ผมบอกนะครับ มันคือการแยกชุดโฆษณานะครับ ยิงแยกชุดโฆษณา ลักษณะนะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำซ้ำด่วน เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นสำเนาขึ้นมานะครับ เป็นอีก1ชุดโฆษณา คือ1แคมเปญ แต่เราแยกตอนนี้เราแยกเป็น2ชุดโฆษณาแล้ว ชิ้นงานก็คือชิ้นงานโฆษณาเหมือนกัน เพราะเราก๊อปมันมา ตัวตรงนี้ก็คือตัวเดียวกับตัวแรก แต่เราจะมาเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย โอเค อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายเก่าใช่ไหมครับ เห็นไหม มันเป็นกลุ่มเป้าหมายอันเดียวกับอันแรก แต่ผมจะมาเปลี่ยนเป็นกลุ่มเป้าหมายอื่น สมมติว่าผมให้ไป 10 กลุ่ม มันก็อาจจะเป็นแว่นตา แว่นกรองแสง แว่นกันแดด หรืออะไรเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เอา โอเค เดี๋ยวผมกดแก้ไขนะครับ เป็นสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ ทำคล้ายๆเดิมเลยครับ ลักษณะก็ทำคล้ายๆเดิมครับ ก็เลือก เป็น 20 ก็ได้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกเลือกตรงนี้นะครับ สมมติอันนี้เป็นแว่น สมมติเป็นแว่นกันแดดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงก็คือ นี่นะครับนักช็อปที่มีส่วนร่วมนะครับ อย่าไปจำกัดมันเยอะนะครับ อาจจะทำให้แบบคนเข้าถึงค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเคสมมติว่าผมตั้งเหมือนเดิมเลย แค่ผมเปลี่ยนตรงนี้เหมือนแค่ผมเปลี่ยนตรงนี้เลยจากแว่นตาเป็นแว่นกันแดดนะครับ ผมเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายนี้ไป แล้วเราก็แก้ที่ผมบอกนะครับ เปลี่ยน เป็นชื่อกลุ่มให้มันตรงกับคีย์ที่เราตั้งนะครับ มันก็จะจำง่าย โอเค ด้านบนก็จะมาเปลี่ยนเป็น แว่นกันแดด โอเค มันก็จะเป็นแว่นกันแดดแล้วเหมือนกัน นี่นะครับ ก็คือ 1 แคมเปญนะครับ 1 แคมเปญ แต่แยกกลุ่มโฆษณาชุดโฆษณาเป็น2ชุดโฆษณาแล้วนะครับ เห็นไหม เราแยกเป็น2ชุดโฆษณาแล้วผมทำซ้ำให้ดูอีกอันหนึ่ง มันไม่กำหนดนะครับว่าสามารถแยกได้กี่ชุดโฆษณานะครับ แต่คือให้ผมแนะนำก็ประมาณสัก 5 ชุดโฆษณากำลังดีนะครับ 5 ชุดโฆษณากำลังดี จะใส่ตัวแคมเปญละ2กลุ่มเป้าหมายก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เรามองว่า ตัวไหนมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแบบนี้ครับ หรือก็ทำแค่5ชุดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราได้เลย เหมือนเดิมครับที่ผมบอกสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ ถ้าเราก๊อปมามันจะขึ้นคำว่าสำเนานะครับ อันนี้ไม่ต้องไปตั้งมัน สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆดูนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แต่แบบวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ กับ นี่นะครับ การ Update ของ Facebook ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรดี แว่น สมมติว่าเป็นแว่น อะไรไบโฟอะไรสักอย่างนี่ โอเค แล้วก็จำกัดเหมือนกันครับ ถ้าจำกัดส่วนมากก็จะจำกัดคล้ายๆกันนะครับ ผมก็จะกำหนดจำกัดให้คล้ายๆกัน ชอบที่มีส่วนร่วมแล้วกัน โอเค อันอื่นก็เหมือนเดิมครับ ก็บันทึกกลุ่มนี้ เอาไปตั้งเป็นชื่อกลุ่มโฆษณา โอเค เราก็ไปเปลี่ยนหัวด้านบน นี่ครับ เท่ากับเราได้ 1 แคมเปญ แต่เรามี 1 ชุดโฆษณา 2 ชุดโฆษณา 3 ชุดโฆษณา โดยกลุ่มเป้าหมายต่างกันหมดเลยนะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายต่างกันหมดเลย ที่ผมบอกนะครับ ที่เราไปเปิดไว้หน้านี้นะ นี่ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเหมือนจัดสรรงบประมาณนะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดคำว่าแว่นตานะครับ คนสนใจค่อนข้างเยอะ งบประมาณใน1,000 บาทเนี่ย ก็จะเทไปทางตัวแว่นตานะครับ ถ้าคนสนใจนี้เยอะมันก็จะเทไปทางนั้นเยอะ ถ้าคนสนใจตัวนี้เยอะมันก็จะเทไปทางนี้เยอะนะครับ แล้วแต่นะครับ มันก็ Facebook ใช้ระบบ AI ในการประมวลผลนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นผลดีกับเรานะครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราสร้างในมือถือคือเราต้องใส่เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยรวมทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะยิงออกไปทีเดียวก็คือมันจะกว้างกว่า แต่แบบเนี้ยเหมือนระบบเขาช่วยเราคำนวณนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะตรง แล้วก็ได้ผลมากกว่า แล้วก็ประหยัดงบประมาณมากกว่า พอเราทำเสร็จแล้วนะครับนี่สมมุติว่าผมมี 10 ชุดโฆษณาก็สามารถสร้างเพิ่มไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่จำไว้เลยนะครับว่า 1 ชุดโฆษณานะครับ จะต้องใช้งบประมาณ 40 บาทต่อวัน เช่น สมมุติว่าผมสร้าง 3 คำนะครับ 3 กลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายหนึ่ง40 บาทใช่ไหมครับ ก็ประมาณ 4 3 12 120 บาท ขั้นต่ำของผมตรงเนี้ยต้องประมาณวันละ 150 บาทขั้นต่ำประมาณนี้นะครับเฉลี่ยให้ชุดละโฆษณาละ 40 บาทต่อ 1 กลุ่มเป้าหมายครับ ประมาณนี้ ถ้าเรามี 10 ชุดใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่สักประมาณ 400 ครับ ขั้นต่ำประมาณนี้ แต่ส่วนมากของผมนะ ตรงเนี้ยผมว่าจะใส่โอเวอร์ไว้เลย เพื่อให้มันได้ผลดีนะครับ เพราะถ้าสมมติมันไม่ดีนะครับ วันถึง 2 วันเราสามารถปิดได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็ผมก็จะใส่เป็น1,000 2,000 ไปเลยนะครับ แล้วดูที่อยู่แล้วแต่เขาเรียกกำไรของสินค้าเราด้วยนะครับ ก็ประเมินตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ห้ามต่ำกว่าที่ผมบอกก็คือ เขาเรียกอะไรนะ คือกลุ่มเป้าหมายละ 40 บาท ตรงนี้ครับ ถ้า 3 กลุ่มก็ไม่อยากให้ต่ำกว่า 150อะครับ ประมาณนั้น ถ้าต่ำกว่านั้นก็แทบจะไม่เห็นผลแล้วครับ เหมือนเราไปสู้บิดการประมูลเขาไม่ได้ครับ มันคือการประมูลนะครับเนาะเหมือนการเรายิงโฆษณาเหมือนกันเนี่ยครับ เห็นไหมคือมันคือกลยุทธ์การประมูลราคาแคมเปญ ถ้าเราใส่ต่ำๆเราก็เหมือนประมูลไม่ชนะเขาประมาณนี้ครับ ค่าโฆษณาเราขึ้นไปก็อาจจะไม่แสดงผลแสดงคือคนที่เขาจ่ายมากกว่าเขาก็จะแสดงผลเห็นให้ลูกค้าเห็นเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยแนะนำถ้าสมมุติว่าอยากลองก็ 500 1,000อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ถ้ามันมองแล้วมันไม่โอเคมันแบบมันไอ้นี่ก็สามารถปิดได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย แต่ขั้นต่ำก็ที่ผมแจ้งไปนะครับ นี่แหละก็คือหลักๆก็ถ้าเราแยกชุดโฆษณามันจะดีแบบนี้ครับ ก็คือ 1,000 บาทเราสามารถกระจายได้หมดเลย 3 ตัวเนี่ย ถ้ามันดีทางสมมุติว่า keyword เนี้ยกลุ่มเป้าหมายเนี้ยมันดีมันก็จะงบประมาณมันจะเทไปทางนี้เยอะ แล้วเราก็จะวัดผลง่ายมาก ครั้งหน้าสมมติว่าแว่นกันแดด สมมุติว่าแว่นกันแดดเนี่ยในตัว ad โฆษณาเนี่ยเราไม่มีผลเลยคือแบบว่าคนทักหาน้อยมากเลย ประมาณนี้ครับในตัว keyword แว่นกันแดดนี้ ครั้งหน้าเราก็ตัดอันนี้ออกไปสร้างโฆษณาใหม่ แล้วก็สร้างเฉพาะแว่นตากับตัวอันนี้น่าจะผิดละนี่แว่นตากับตัวแว่นโฟติคอลอะไรเนี่ยนี่นะครับ นี่เปลี่ยนชื่อผิดนะครับไม่มาแป๊บนึงนะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าแว่นกันแดดมันไม่มีคนทักหรือคนทักแล้วมันค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ครั้งหน้าเราก็ตัดเหลือแค่2ตัวก็ทำแบบกันเดียวกันนะครับ แยกชุดโฆษณา ผมให้ไป10ชุดก็จริงนะครับ ให้ไป10กลุ่มเป้าหมายก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่ากลุ่มเป้าหมายมันใช้แล้วคุ้มได้สักแค่ประมาณ5กลุ่มหรือ6กลุ่ม7กลุ่ม ครั้งหน้าเราก็จะตัดเหลือแค่นั้นนะครับ มันก็จะประหยัดลงไปเรื่อยๆครับ ก็สามารถสอบถามผมได้ตลอด แต่ลักษณะการสร้างก็คล้ายๆนี้ครับ โอเค สมมุติเราตั้งเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ กดที่ตัวแคมเปญนะครับ ด้านบน แล้วกดตรงนี้ครับ เผยแพร่ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยบอกกันนะครับ เพราะเหมือนเป็นความลับนะครับ แต่ก็อันนี้ผมก็จะบอกเฉพาะแต่ร้านค้าที่ใช้บริการผมแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมรอทำคลิปฉบับเต็มให้ทีนึง คือตอนนี้รอเขาอัปเดตให้เรียบร้อยก่อน โอเค มันก็จะเผยแพร่แล้ว เรากดออกไปได้เลยนะครับโอเค เห็นไหม จะขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นี่ครับ เราก็จะสามารถดูการเข้าถึงดูอะไร คือในคอมมันจะดูได้ละเอียดมากกว่าในตัวของที่มันเป็นตัวของโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ก็มันจะลิงก์กันหมดนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ในตัวโทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูแล้วกันน่าจะเชื่อมต่อกันอยู่ครับก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็รอมันอนุมัติไปก่อนนะครับ แต่ผมน่าจะไม่ได้รอมัน ผมน่าจะปิดไปก่อนนะครับ เวลาลบนะครับ ง่ายๆครับ กดตรงนี้แล้วเราก็ลบได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะแยกเป็นแคมเปญชุดโฆษณา แล้วก็โฆษณานะครับ นี่ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เราแยกไว้ 3 ชุดโฆษณา มีแว่นตรงนี้แว่นตรงนี้ เวลาใครทักเข้ามาหรือการเข้าถึงเข้ามาเนี่ย เราจะดูตรงผลลัพธ์ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ว่าตรงไหนมันกลายเป็นการเข้าถึงที่ดีนะครับ เราก็ใช้สถิติตรงนี้นะครับ ไปเป็นการสร้างโฆษณาในชิ้นถัดไปนะครับ ต้นทุนเราก็จะถูกต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มันคือเหมือนคล้ายๆวิธี test ad นะครับ เขาก็ใช้วิธีนี้กันนะครับ ไม่ค่อยมีใครเขาบอกกันนะครับ อันนี้ผมบอกให้เฉพาะแบบร้านค้าที่ใช้บริการผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ น่าจะรอมันรันนานอยู่ ผมคงไม่รอให้มันอนุมัตินะครับ เดี๋ยวน่าจะลบไปก่อน โอเคครับ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ทาง inbox เพจเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ